สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้เท็ดดี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับมินิโปรเจคเตอร์ตัวนี้ ยี่ห้อ ezcast Beam ครับผมซึ่งจัดจำหน่ายโดยบริษัท detech ครับบริษัท detech ตรงนี้เป็นบริษัทที่จัดจำหน่ายสินค้าซึ่งเป็นเทคโนโลยีอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับเจ้ามินิโปรเจคเตอร์ตัวนี้ครับมาพร้อมกับช่องต่อต่างๆ มากมายทั้ง HDMI USB แล้วก็ช่องต่อลำโพงภายนอกด้วยครับด้านหน้าครับจะประกอบด้วยช่องระบายอากาศ แล้วก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ครับรีโมทที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นรีโมทชนิดบลูทูธครับไม่จำเป็นต้องชี้ไปที่ตัวโปรเจคเตอร์ก็สามารถใช้งานได้ครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด AAA 2 ก้อน สำหรับสายชาร์จครับผมมีมาให้เรียบร้อยครับจะชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยก็ได้มีขาตั้งมาให้ครับขาตั้งตรงนี้มีความพิเศษตรงที่แข็งแรงมากครับขาสามารถจะยืดออกมาทำให้เราสามารถที่จะตั้งโปรเจคเตอร์ของเราได้สูงขึ้นในขณะที่หัวบอลตรงนี้ให้ความสะดวกของเราในการปรับทิศทางครับ ในส่วนของสายชาร์จครับก็ต้องเอามาประกอบกันนิดนึงเพื่อที่จะใช้งานแบบหัวแบนในประเทศไทยของเราได้ครับ แถมยังมีถุงผ้ากำมะหยี่อย่างดีมาให้ด้วยนะเผื่อเราต้องการหิ้วไปไหนมาไหนครับผม ในส่วนของการใช้งานของตัวเครื่องครับการตั้งค่าต่างๆก็สามารถตั้งค่าจากตัวเครื่องได้เลยหรือจะใช้รีโมทก็ได้ครับเราสามารถที่จะปรับความคมชัดของภาพได้โดยใช้ปุ่มข้างบนนั่นแหละเพราะเจ้าตัวนี้นะครับการที่เราจะขยายให้เขาคมชัดหรือไม่ครับเราปรับได้จากตรงนั้นเลย ปุ่มเปิดปิดทำได้จากทางด้านข้างครับกดไว้สักครู่หนึ่งเครื่องก็พร้อมจะใช้งานแล้วเลนส์ที่ให้มาครับให้ภาพขนาด 80-120 นิ้วเลยทีเดียวครับด้วยความสว่างขนาด 150-300 ลูเมนครับผมเจ้าตัวนี้เหมาะมากกับการฉายขึ้นไปบนเพดานบ้านครับขนาดถึง 120 นิ้วฮะคุณผู้ชมครับเราจะให้เล็กหรือใหญ่ก็เลื่อนมือเข้าเลื่อนมือออกแค่นั้นเองครับผมก็จะได้ภาพที่มีขนาดเล็กหรือใหญ่เพิ่มมากขึ้นการตั้งค่าต่างๆครับภาพตัวอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้เราไม่สามารถหาผนังซึ่งเป็นสีขาวได้เลยฉายผนังที่เป็นสีค่อนข้างทึบนิดนึงทำให้ภาพดู drop ลงครับทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วภาพจะสว่างกว่านี้มากๆเลยครับการปรับตั้งค่าการบิดเบี้ยวต่างๆก็สามารถปรับได้จากตรงนี้ครับจะให้เอียงไปทางไหนก็ทำได้นั่นหมายความว่าโปรเจคเตอร์ของคุณผู้ชมจะวางอยู่เฉียงๆก็ได้ครับในกรณีที่เรามีพื้นที่จำกัดและเราค่อยมาปรับเอาให้ภาพนั้นเป็นสี่เหลี่ยมตรงๆครับตรงนี้ให้ภาพขนาดซึ่งเป็น 16:9 ครับนั่นเหมาะหมายความว่ามันเหมาะมากกับใครที่ชอบดู YouTube ครับเนื่องจากแพลตฟอร์มของ YouTube เป็นหน้าจอขนาด 16:9 ที่เหมาะมากๆเลยครับในการเชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อได้กับอุปกรณ์เกือบทุกรูปแบบครับทั้ง Android iPhone iPad Windows หรือคอมพิวเตอร์ Mac ครับตรงนี้เราทำการเชื่อมต่อด้วยโทรศัพท์มือถือระบบ Android ให้เป็นตัวอย่างครับเพียงก็กดการตั้งค่ามาและเลือกการเชื่อมต่อครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ เลือกภาพตัวอย่างหน้าจอตรงนี้ครับผมทำการเชื่อมต่อระบบข้อมูล ซึ่งโทรศัพท์มือถือและโปรเจคเตอร์จะทำการเชื่อมต่อข้อมูลกันโดยอัตโนมัติครับ เราจะใช้ให้เป็นระบบ mirror นั่นหมายความว่าหากว่าหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราปรากฏภาพหรือวิดีโอเช่นไรมาครับ หน้าจอของโปรเจคเตอร์ก็จะฉายภาพออกมาแบบนั้นเช่นกัน แต่ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกการใช้แอปพลิเคชันของเขาก็ได้ หรือจะเชื่อมต่อโดยตรงผ่าน Wi-Fi ก็ได้ครับ ก็สามารถที่จะดูหลาย ๆ อย่างได้ แต่จากการทดลองใช้งานของผม ผมพบว่าเหมาะมากที่สุดสำหรับคนที่ชอบดู YouTube ครับ เพราะเราสามารถจะเลือกเป็นแบบแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้โดยการตั้งค่าของเราครับผม แต่ที่ดีที่สุดครับ แนะนำให้ใช้แบบแนวนอนครับ เนื่องจากว่าตัวโปรเจคเตอร์ฉายภาพออกมาเป็น 16:9 ซึ่งขนาดจะมีขนาดใหญ่มากครับ และเราจะดูได้อย่างสบายครับ การเชื่อมต่อการตั้งค่าต่างๆ ตรงนั้นครับผมทำได้ง่ายดายฮะ อย่างภาพ mirror ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ครับ หน้าจอเราแสดงผลยังไง เขาก็แสดงผลออกมาให้เห็นเป็นแบบนั้นครับ และนอกเหนือจากการดูออนไลน์แบบนี้แล้ว เรายังสามารถดูรูปภาพหรือวิดีโอต่างๆ ที่เราถ่ายเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราได้ด้วยครับ โทรศัพท์มือถือของเราแสดงภาพออกมายังไง หน้าจอก็แสดงออกมาอย่างนั้นครับ สามารถใช้ Netflix ได้ไหม บางคนถามต้องบอกเลยว่าได้ครับ แต่ใช้กับโปร 99 บาทไม่ได้นะ คุณผู้ชมต้องใช้ชนิดที่ว่า เฮ้ย 5 เครื่องแบบนั้นก็น่าจะใช้ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าผมมีโปรแบบ 99 บาท เมื่อลองทำการเชื่อมต่อกับ Netflix ดูแล้ว ปรากฏว่าเขาไม่อนุญาตให้เราทำการใช้แบบ Mirror ครับคุณผู้ชมครับ เราก็เลยใช้ของเราแบบที่มีอยู่แบบนี้ต่อไป และด้วยราคาที่ค่อนข้างประหยัดครับผมคือ 6,990 บาทครับแลกกับคุณภาพที่ได้มากับ DPL เทคโนโลยีครับผมพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัวแบบนี้ที่ทำให้เราเอาไปใช้ที่ไหนก็ได้คุ้มสุดๆครับ สวัสดีครับ